เอาเลยครับวันนี้ก็กล่าวสวัสดีทุกท่านที่มารับชมกันด้วยนะครับผมในวันนี้อยู่กับผม moto news นะครับผมในวันนี้ผมจะมีข่าวสารและสาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกแล้วนะครับผมผมบอกเลยว่าข่าวสารทาง moto news ชัวร์ป้าบแน่นอนนะครับผมผมบอกเลยเปิดตัวมาใหม่กับค่าย Toyota กับรุ่นที่มีชื่อว่า All NewToyota Harrier 2021 SUV ได้มีการเผยโฉมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมรถคันนี้ก็ได้รับการจับตามองอยู่พักใหญ่กับข่าวที่เปลี่ยนแปลงของรถอเนกประสงค์ All NewToyota Harrier 2021 และแล้วก็ได้เผยโฉมออกมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมกับรถคันนี้สำหรับแฟนๆที่รอคอยกันอยู่นะครับมีการปรับปรุงในหลายส่วนมากขึ้นตั้งแต่ภายนอกจนถึงภายในเพิ่มความหรูหราอย่างมากขึ้นและจะทำการขายในเดือนมิถุนายนนี้ในประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกนะครับผมส่วนประเทศไทยนั้นยังไม่ทราบนะครับผมก็ดูๆไปก่อนนะครับผมผมว่าน่าจะเข้าไทยอยู่นะครับผมในรถคันนี้ All New Harrier เดินทางมาถึงเจเนอเรชันที่สี่แล้วของรุ่นใหม่ที่สร้างบนพื้นฐานแพลตฟอร์มใหม่ จี เอ เค แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ ของ Toyota New Global of the Texture ถูกปรับให้มีความสปอร์ตหรูหราตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ใช้งานได้มากขึ้น Harrier ภายนอกได้รับการออกแบบใหม่มาพร้อมไฟหน้าที่ดูเฉียบคมมากขึ้นเส้นไฟหน้า Daytime Running Light ให้มีความชัดเจนมากขึ้นเข้ากับไฟหน้าใหม่ที่เรียกว่า Signature Light ทาง L คู่ที่ถูกใช้ในรถ Harrier ใหม่ในรุ่นหลังทางด้านข้างของรถออกแบบมาเพื่อความหรูหราและทันสมัยอย่างมากขึ้นยังคงทวดทรงด้านท้ายแบบ coupe cabin มีความเป็นสปอร์ตในการใช้งานไฟท้ายถูกออกแบบให้เล็กเปล่าเปลี่ยวเป็นเส้นยาวยิ่งทำให้ท้ายมีความสปอร์ตดุดันมากขึ้นตัวรถมีขนาดยาว สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ มม หรือมิลลิเมตรนั่นเองกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มม และสูง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ มม ได้ระยะฐานล้อยาว สองพันหกร้อยเก้าสิบ มม หรือมิลลิเมตรนั่นเองมีระยะต่ำสุดจากพื้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรทุกรุ่นที่ติดตั้งล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วให้ยาวขนาด สองร้อยยี่สิบห้า ห้าสิบห้า ทับ อาร์ สิบเก้า มาดูทางห้องโดยสารกันครับออกแบบให้รองรับการโดยสารสูงสุด ห้า ที่นั่งเหมือนเดิมไม่มีการออกแบบเป็น เจ็ด ที่นั่งแบบที่เป็นข่าวมาภายในเป็นทูโทนสีน้ำตาลตัดสีดำจุดเด่นสำคัญอยู่ที่คอนโซลกลางตรงช่วงที่วางแก้วน้ำได้แรงบันดาลใจมาจากอานขี่ม้ามาพร้อมกับการหุ้มหนังอย่างดีตกแต่งด้วยกรรมวิธีพิเศษที่เรียกว่า bentwood รวมไปถึงหลังคาติดตั้งด้วย panoramic roof กันแสงแดดด้วยเทคโนโลยีพิเศษที่เรียกว่า Electric Shade และ Electrochromatic Window ชุดจอขนาดใหญ่ สิ สองจุดสาม นิ้ว ให้การเชื่อมต่อด้วย T-Connect และระบบนำทางขับด้วยลำโพง เจ บี แอล เก้า จุด เครื่องยนต์ Toyota Harrier ใหม่มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ สอง รุ่น เครื่องยนต์แรกชื่อว่า Hybrid สองจุดห้า ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบห้า แรงม้า ในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ และ สองร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ ตัวเครื่องยนต์ใช้ขุมพลัง สี่ สูบ ขนาด สองจุดห้า ลิตร ทำงานออกแบบ Atkinson Cycle ให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด พี เอส สูงสุดที่ ห้าพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที และให้แรงบิด สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร สูงสุดอยู่ที่ สามพันหกร้อย รอบ ถึง ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที มอเตอร์ไฟฟ้าทางด้านหน้าให้กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ พี เอส ทำแรงบิดสูงสุด สองร้อยสอง นิวตันเมตร มาดูรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อกันครับผม จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด ห้าสิบสี่ พี เอส ให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง นิวตันเมตร ทางด้านหลัง ทำงานเมื่อต้องการในระบบ Info เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า ที่ หกพันหกร้อย รอบต่อนาที ทำแรงบิดสูงสุด สองร้อยเจ็ด นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ Direct Shift ซี วี ที รุ่นใหม่ รุ่นขับ สี่ ให้เลือกติดตั้งระบบ Dynamic Torque Control สี่ ดับเบิลยู ดี สำหรับ All NewToyota Harrier สองพันยี่สิบเอ็ด จะจัดจำหน่ายในเดือนมิถุนายนนี้ โดยไม่มีการประกาศราคาขายอย่างเป็นทางการ ส่วนเมืองไทยนั้นคงต้องรอกันก่อนนะครับผม ส่วนวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม จะมีข่าวสารและสาระดีๆ มาอัปเดต วิเคราะห์เจาะลึกทุกรูปแบบมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม ส่วนวันนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนด้วยนะครับ